ซี่โครงหมูผัดพริกแกงใต้ ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วก็นำซี่โครงใส่ลงไป นำฝามาปิดไว้ ระหว่างนี้คอยเปิดดูเพื่อไม่ให้น้ำแห้ง เคี่ยวไว้ประมาณ1ชั่วโมง ดูว่าซี่โครงนิ่มเราก็จะมาใส่พริกแกง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่กะปิลงไป ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา ผัดให้เข้ากันและชิมรสชาติตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดตามด้วยพริกขี้หนู ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเรียบร้อย ซี่โครงหมูผัดพริกแกงใต้